ตอนนี้เราเจอพี่แป้ง Zbingz แล้วนะฮะ ไปเร็วเจ๊ไปเร็ว
แมตช์ที่แล้วแต่ว่าด่านนี้ เหลือคนเดียวจริงๆครับสำหรับดอนนะครับเกมนี้ลำบากนะครับส่วนอีโวตนี่แน่นอนครับ
พี่แป้งสวยไหม
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งานเกมนะครับ เราจะมาตามหาพี่แป้ง Zbingz กันนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ วันนี้ก็จัดงาน Garena World สืบทราบมารู้แล้วว่าพี่แป้ง Zbingz เนี่ยเขาจะอยู่ในบูธ Garena Free Fire เด็กๆอยากเจอมาก เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ bye
ตอนนี้เราจะไปตามหาพี่แป้ง Zbingz กันเลย
เดี๋ยวสิ ก่อนตามหาตอนนี้นะครับ เราถึงที่นี่แล้วฮะ หน้าเกมทางเข้างาน Garena World ซึ่งโหคนเยอะมากฮะไปทำตามความเรียกร้องของเด็กก็คือไปเจอพี่แป้ง Zbingz มาเร็ว ในที่สุดก็ได้เข้ามาแล้วฮะ ดีใจอ่ะ ตอนนี้เราเป็น 1,000 คนที่ได้โค้ดของ Garena Free Fire นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่า 1,000 คนเนี้ยจะเป็น 1,000 คนพิเศษที่ได้รับของรางวัลที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน อันนี้น่าสนใจอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะได้อะไร ติดตามชมนะฮะ
ตอนนี้หิวนะคะ พักกินขนมกันแป๊บหนึ่ง มีพี่คนสวยแจกขนมด้วย
พี่แจ๊คขออนุญาตครับมาเร็วเด็กๆมาเร็ว
เป็น PCX นะครับผมมอเตอร์ไซค์ที่เราแจกกันลูก
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมนี่ครับ
ถ่ายรูปพี่แจ๊ดฮะ
เกือบ2 เดือนเต็มๆนะใช่
ตอนนี้เรามาดูในช่องพี่แป้ง Zbingz ก็คือว่าพี่แป้งบอกว่าเชิญเพื่อนๆทุกคนมาร่วมกันเชียร์พี่แป้ง และเรา caster เกม Free Fire แข่งกับต่อธนภพ ในงาน Garena World ที่เนี่ยฮะ เวลา 13:20 น.ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเวลา 13:16 น.แล้ว เดี๋ยวพี่แป้งเนี่ยน่าจะขึ้นเวทีแล้ว น้องน้องดีเจน่าจะแบบว่า ได้เจอพี่แป้งแน่ๆวันนี้ ตื่นเต้นไหม
ใช่ตื่นเต้นครับ
อยากเจอไหม
อยากเจอครับ
อยากบอกอะไรพี่แป้งบ้าง
เออ น้องดีเจอยากเจอพี่แป้งครับ
<laughs>
เตรียมตัวนะ คุณต่อธนภพ กล้องหยิบกล้องเร็ว สามสี่กี่ที ดีมาก ต่อมาเรียนเชิญคุณแป้ง Zbingz เสียงกรี๊ดด้วยนะจ๊ะเอากรี๊ดอีกที ดีมาก เชิญจ้ะ และต่อมา
พี่แป้งกำลังขึ้นเวทีกับพี่ต่อธนภพนะคะ แล้วก็ caster อีก2คน
อ่ะตอนนี้เราเจอพี่แป้ง Zbingz แล้วนะฮะ เมื่อกี้น้องดีเจไปถ่ายข้างหลังแล้ว เดี๋ยวน้องเฟิร์สกับน้อง สู่นะฮะ แล้วมีพี่กิจด้วย อ่ะไป
ครับในชุดระบาดในเกมนี้ถือว่าเป็น
พี่แป้งครับน้องสามคนแล้วก็อยากถ่ายพี่กิจด้วยนะฮะ
เปลี่ยนกลับมานะเปลี่ยนสองสอง เปลี่ยนไปกันหน่อยละกันนะฮะดอนนักแล้วก็เอ็นซีถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในแมตช์ที่แล้วแต่ว่าโอ้โหนั่น
เจมาเร็วเจมาเร็ว
ถ่ายไหม
ลงที่เดียวกันเลย หน่วยกันได้ดีจังหวะนี้รีบซับไปหนึ่งคนนะครับสำหรับดอนโอเคครับโอ้โห
อ่ะ
เพื่อนที่ล้มอยู่ตรงนี้แล้วตายไปหนึ่งคนครับแล้วไม่โดนไปหนึ่งเหมือนกันนะดอนครับผมแล้วเหลือตายไปเลยฮะเหลือคนเดียวจริงๆครับสำหรับดอนนะครับ
พี่แป้งสวยไหม
สวย
เกมนี้ลำบากนะครับส่วนอีโวตนี่แน่นอนครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ได้เจอกับพี่แป้ง Zbingz
รู้สึก ดีใจครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายแค่พี่แป้งอย่างเดียวนะ ได้ถ่ายกับแฟนพี่แป้งด้วย
อ๋อ พี่ป๊อป พี่ป๊อป
ใช่แฟนพี่แป้งพี่ป๊อปอะอยู่ฝั่งนู้นที่เดินตามมา แล้วก็ถ่ายกับลุงกิจใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ นี่คือความตั้งใจของเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบว่าเขาใช้ข้อคลั่งไคล้เลยล่ะคลั่งไคล้ชอบพี่แป้ง Zbingz มากครับ ก็ขอบคุณน้องแป้งพี่แป้ง Zbingz ด้วยที่ ยอมถ่ายรูปกับน้องๆ แล้ววันนี้น่ารักมากคือว่าคนลุมถ่ายรูปพี่แป้งเยอะมากครับ
Mission complete นะดีเจตามหาพี่แป้งมาหลายงานแล้ว
ใช่ เอาล่ะวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย